ครับ สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ ใครไม่คอยผมคอยครับ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วฮะ ลืมไปเลยครับ ลุ้นสุขรับปีใหม่นะฮะ อันนี้ที่ผมทำไปทำคลิปเอาไว้นะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์ข้างล่างเต็มเลยนะ ว่าประกาศชื่อ นะฮะ ผู้โชคดีเมื่อไหร่ยังไงจับรางวัลนู่นนี่นั่นนะฮะ ลุ้นสุขรับปีใหม่แชมเปญของ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับ ที่ว่ามีรวมรางวัลมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทนะฮะ อันนี้เนี่ยเขาฮะประกาศผลกันไปแล้วนะครับ อ่า ก็ลิงก์มาดูชื่อดูว่าใครได้รางวัลอะไรยังไงเนี่ย ก็ดูใต้คลิปนะฮะ ลองกดเข้ามาดูนะ เผื่อเห็นในนี้ไม่ชัดนะครับ ก็หลักๆครับ เข้ามาที่นะครับ เพจฮะ Facebook นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ผมจะ ลงลิงก์ให้เป็นฟีดที่ Facebook นะครับของ เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand เขาโพสต์เอาไว้แล้วนะครับว่า มาแล้วมาแล้ว ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมนะฮะ ลุ้นสุขรับปีใหม่ฮะ ใครจะเป็นผู้โชคดีกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกเงื่อนไขการรับรางวัลแล้วนะฮะ มีทั้งสิ้น เก้า ข้อนะครับ ไปอ่านกันดูนะครับ ว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมอ่านนี้มันก็จะยาวนานเลยนะครับ ก็หลักๆครับ ประกาศชื่อผู้โชคดีนะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่า อย่างแรกฮะ เราก็กดมาดูอันนี้ครับ ที่ตอนแรกที่ผมเริ่มต้นนะฮะ รางวัลต่างๆนะครับ เน็กไปครับ อันแรกเลยนะครับ Samsung ฮะ Galaxy นะครับ Z Flip สาม นะฮะ ห้า จี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด รางวัลนะครับ อ่า อันนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วนะฮะ ผมไม่ได้รางวัลนะฮะ <laughs> ไม่มีชื่อผมนะครับ เน็กต่อไปครับ ชีวิตยังมีความหวังครับ เหมือนเดิมอยู่นะฮะ ลำดับที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ดูชื่อกันนะฮะ ใครเห็นไม่ชัดเข้าลิงก์ไปดูด้วยตนเองนะครับ อันนี้ผมทำคลิปมานะครับ ว่าเขาประกาศรางวัลแล้วนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับ ว่าดูประกาศรางวัลได้ที่ไหนนะครับ เหมือนเดิมไหมไม่มีชื่อผมครับ รางวัลรางวัลต่อไปครับ Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด เอฟ อี นะฮะ หกสิบสี่ จิกนะฮะ รุ่น แอล ที อี นะครับ อันนี้เนี่ย แจกถึง หนึ่งร้อย รางวัลเลยนะครับ หน้าแรกครับ ลำดับที่ หนึ่งถึงสามสิบห้า ครับ ดูนะฮะ มีชื่อเราไหมครับเนี่ย ไม่มีชื่อผมนะฮะ ไปต่อครับ ลำดับที่ สามสิบหกถึงเจ็ดสิบ นะครับ ยังอยู่ที่รางวัลเดิมอยู่นะฮะ Galaxy Tab เอส เจ็ด เอฟ อี นะครับ ถ้าเกิดว่ามีชื่อนะนามสกุลของใครได้รางวัลผมดีใจด้วยนะครับ หน้านี้ครับ ไม่มีชื่อผมอีกแล้วครับ ลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ครับ ตรวจอีกทีนึงครับ เหมือนเดิมไหมไม่มีชื่อผมครับ <laughs> ไปต่อครับ รางวัลนะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่ง เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery นะครับ อันนี้ได้ Samsung Galaxy สี่ โฟร์ นะฮะ สาม ห้า จี สองห้าหก กิกนะครับ จำนวน สิบ รางวัลนะครับ อืม สิบ ท่านนะครับ ไม่มีของผมเหมือนเดิมฮะ <laughs> ไปต่อครับ หมดแล้วฮะ เออ เรียบร้อยครับ ไม่น่าจะมีชื่อผมที่ได้รางวัลแล้วแหละ ดูจาก <laughs> นะฮะ รางวัลต่างๆที่ผมไล่เรียงมานะครับ ก็กิจกรรมนะฮะ อันนี้ร่วมสนุกนะครับของทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ True Move H นะครับ True Money นะครับ แล้วก็ ลุ้นนะครับ ผ่านเจ้า เซเว่น App นะครับ ก็ได้ ประกาศรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใครนะครับยังไม่ได้ตรวจนะครับ ก็ลองตรวจดูนะครับ เผื่อเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนะครับ เงื่อนไขเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะครับ เรื่องวิธีการรับรางวัลนะครับ รีบตรวจรีบเช็คดูนะครับ ผมเห็น ในข้อสองนะครับ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีสำรองในลำดับถัดไปนะฮะ ในกรณีติดต่อลูกค้าไม่ได้เป็นเวลา ห้า วันนะครับ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ครับ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า ครับ อืม อันนี้เนี่ยถ้ามีใครติดต่อมาก็ก็ช่วงนี้ก็รับสายดูนะครับ เผื่อเป็นผู้ได้รับรางวัลนะครับ อ่า ยังไงก็ตรวจสอบรายชื่อกันดีๆนะฮะ ขอให้ มีรายชื่อของทุกท่านนะฮะ ที่ ได้ร่วมลุ้นนะครับ เผื่อจะได้รางวัลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปในคอมเมนต์นะฮะ จะได้เข้ามาดูกันได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม